สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องเอ่อความเร็วแสงและกาลอวกาศครับ วันนี้เราจะมาสำรวจหนึ่งในกฎที่แบบว่า น่าทึ่งที่สุดของธรรมชาติเลย ความเร็วแสงนี่แหละครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูเหมือนง่าย ๆนะครับ แต่พอลงลึกแล้ว โอ้โห มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองเวลามองอวกาศไปเลย
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ
มาดูกันว่ามันคืออะไรทำไมมันสำคัญขนาดนั้น เริ่มคำถามแรกเลยง่าย ๆ ก่อน ความเร็วแสงเนี่ยมันเร็วแค่ไหนครับ
ค่ะ ในสุญญากาศนะคะ ความเร็วแสงเนี่ยเป็นค่าคงที่เลยค่ะ
อืม
ก็ประมาณ สามแสน กิโลเมตรเอ่อต่อวินาที
สามแสนกิโลเมตรในหนึ่งวินาที
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ แสงเดินทางรอบโลกได้เกือบแบบเจ็ดรอบครึ่ง
โหโหโห
ในวินาทีเดียวเองค่ะ
เร็วมาก ๆ ครับ
เร็วเหลือเชื่อค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่น่าทึ่งนะคะ ความเร็วระดับนี้มันคือขีดจำกัดความเร็วสูงสุดในเอกภพเลย
ขีดจำกัด หมายความว่าไม่มีอะไรเร็วกว่านี้ได้
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสสารหรือแม้แต่ข้อมูล ก็เอ่อเดินทางเร็วกว่าแสงไม่ได้ อันนี้เป็นหลักสำคัญของฟิสิกส์สมัยใหม่เลยค่ะ
แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของหน่วยวัดระยะทางที่เราได้ยินบ่อยๆ ในหนังอวกาศ ปีแสงใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ปีแสงนี่แหละค่ะ
หลายคนอาจจะยังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะมันคือเวลาหรือเปล่า
ค่ะ คนมักจะสับสนตรงนี้ จริง ๆ แล้วมันคือระยะทางนะคะ ไม่ใช่เวลา
อ๋อ ระยะทาง
ค่ะ หนึ่ง ปีแสงก็คือระยะทางทั้งหมดที่แสงเดินทางได้ใน หนึ่ง ปีเต็ม
และมันไกลขนาดไหนครับ พอจะนึกภาพออกไหม
ๆ ถ้าเป็นตัวเลขก็ประมาณเอ่อ เก้าจุดสี่หก ล้านล้านกิโลเมตร
ล้านล้าน
ใช่ค่ะ ไกลมาก แต่พอเราใช้ปีแสงปุ๊บมันช่วยให้เราเข้าใจสเกลใหญ่ ๆ ของอวกาศได้ดีขึ้นเยอะเลย อย่างเช่น ดวงจันทร์ห่างเราไปแค่ หนึ่งจุดสาม วินาทีแสงเอง
อ๋อ แป๊บเดียว
ค่ะ ดวงอาทิตย์ก็ประมาณ แปดจุดสาม นาทีแสง
อืม
แต่ดาวฤกษ์เพื่อนบ้านเราอย่าง Proxima Centauri นี่สิคะ
ไกลเลยใช่ไหมครับ
ไกลมากค่ะ ประมาณ สี่จุดสอง ปีแสง
โห สี่ปีแสง นั่นก็หมายความว่า แสงดาว Proxima Centauri ที่เราเห็นคืนนี้เนี่ย มันออกมาจากดาวตั้งแต่ สี่ ปีกว่าที่แล้ว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
ว้าว นี่มันตอกย้ำเลยว่า ทุกครั้งที่เรามองดาวบนฟ้า เรากำลังมองเข้าไปในอดีตตลอดเวลาเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ จักรวาลเหมือนส่งโปสการ์ดจากอดีตมาให้เราดูผ่านแสงพวกนี้ละค่ะ
น่าทึ่งมากครับ แล้วความเร็วแสงมันไปเกี่ยวกับเวลาโดยตรงได้ยังไงครับ เห็นว่ามีเรื่อง time dilation ด้วย
อ่าใช่ค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก ๆ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์เลยค่ะ เขาค้นพบว่าเวลาเนี่ยไม่ได้เดินเท่ากันสำหรับทุกคนนะคะ
ครับ ยังไงนะครับ
คือยิ่งวัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นมากๆๆเข้าใกล้ความเร็วแสงเท่าไหร่เนี่ย เวลาบนวัตถุนั้นจะเดินช้าลงค่ะ
ช้าลงเทียบกับใครครับ
เทียบกับคนที่อยู่นิ่งกว่าหรือเคลื่อนที่ช้ากว่าค่ะ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า time dilation หรือการยืดออกของเวลา
ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยครับ ว่าเวลาของแต่ละคนเดินไม่เท่ากันเนี่ย มีการพิสูจน์จริง ๆ แล้วเหรอครับ
พิสูจน์แล้วค่ะ แล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากวันทุกวันด้วยซ้ำ
เหรอครับ ยังไงครับ
ระบบ จี พี เอส ไงคะ
โอ้ จี พี เอส
ค่ะ ดาวเทียม จี พี เอส มันโคจรรอบโลกเร็วมาก เวลามันเลยเดินช้าไปนิดนึงเมื่อเทียบกับบนพื้นโลก ต้องมีการคำนวณชดเชยผลของ time dilation นี่แหละค่ะ ไม่งั้นตำแหน่งที่เราเห็นบนแผนที่ก็จะเพี้ยนไปเยอะเลย
โอ้โห ไม่เคยรู้เลยครับว่ามันเกี่ยวกันขนาดนี้
ค่ะ นอกจากเวลาจะยืดแล้วเนี่ย มวลของวัตถุก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เมื่อเข้าใกล้ความเร็วแสง
มวลเพิ่ม
ใช่ค่ะ แล้วการจะเร่งวัตถุให้มีความเร็วเท่าแสงพอดีเป๊ะเนี่ย มันต้องใช้พลังงานแบบว่าเป็นอนันต์เลย
พลังงานไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ เนี่ยแหละคือเหตุผลว่าทำไมวัตถุที่มีมวล ถึงเดินทางด้วยความเร็วแสงไม่ได้
เข้าใจแล้วครับ วัตถุมีมวลไปไม่ถึง งั้นตัวแสงเองล่ะครับ มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำไมมันถึงเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดนี้ได้ตลอดเวลา
อ่า เพราะว่าแสงประกอบด้วยอนุภาคเล็ก ๆ ที่เรียกว่าโฟตอนค่ะ
โฟตอน
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนอิเล็กตรอนหรือโปรตอนที่มีมวลในตัวเอง การไม่มีมวลขณะหยุดนิ่งนี้แหละค่ะทำให้ธรรมชาติของมันคือต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงเท่านั้นในสุญญากาศ มันหยุดนิ่งไม่ได้ หรือจะเคลื่อนที่ช้ากว่านี้ก็ไม่ได้ เหมือนเป็นกฎประจำตัวของโฟตอนเลย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ มันเลยเป็นตัวส่งผ่านพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่สมบูรณ์แบบทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้
พอรู้ข้อจำกัดทางฟิสิกส์แบบนี้แล้ว คำถามที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ มนุษย์เราล่ะครับ จะมีวันเดินทางเร็วกว่าแสง หรือ เอฟ ที แอล ได้ไหม
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ถ้าต่อตามความรู้ฟิสิกส์ที่เรามีตอนนี้เลยนะคะ คำตอบก็คือยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้
ค่ะ กำแพงความเร็วแสงนี่ดูจะเป็นอะไรที่แบบแข็งแกร่งมากๆ แต่แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้หยุดคิดนะคะ ก็มีแนวคิดเชิงทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆ อย่างเช่นเอ่อรูหนอน
รู้หนอนเหมือนในหนังเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเราสร้างทางลับข้ามกาลอวกาศไปเลย ประมาณว่าพับกระดาษแล้วเจาะรูทะลุไปอีกฝั่ง
ว้าว
หรืออีกแนวคิดก็คือเครื่องยนต์วาร์ปแบบทฤษฎีของอัลคูเบีย ที่บอกว่าแทนที่จะเร่งยานให้เร็วกว่าแสง เราไปบิดเบือนกาลอวกาศรอบๆยานแทน
บิดเบือนกาลาวกาศ
ค่ะ บีบอัดข้างหน้าขยายข้างหลัง ให้เหมือนยานโต้คลื่นกาลาวากาศไป แต่ต้องย้ำนะคะว่าทั้งหมดนี้ยังแบบว่าเป็นแค่แนวคิดทางคณิตศาสตร์
แค่ทฤษฎี
ใช่ค่ะ ยังซับซ้อนมาก แล้วก็ยังไม่มีใครรู้วิธีสร้างมันขึ้นมาจริง ๆ หรือแม้แต่มันจะเป็นไปได้จริงไหม
ครับ สรุปแล้วความเร็วแสงนี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขความเร็วนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกฎพื้นฐานที่ควบคุมทุกอย่างในเอกภพเลย
ใช่ค่ะ มันกำหนดขีดจำกัดของการเดินทาง การส่งข้อมูล
และที่สำคัญมันกำหนดวิธีที่เรามองเห็นจักรวาลด้วย ทุกภาพที่เราเห็นไม่ว่าจะดาวไกลๆ หรือกาแล็กซี่ไกลโพ้น
ล้วนเป็นภาพจากอดีตทั้งนั้นเลยนะคะ
เหมือนเรามี time machine ส่วนตัว แค่มองขึ้นไปบนฟ้า
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันย้ำเตือนเราว่า เออ ธรรมชาติมีขีดจำกัดนะ แล้วความรู้ของเราก็ยังน้อยนิดมาก เมื่อเทียบกับความลึกลับของจักรวาล ความเร็วแสงเป็นทั้งเครื่องมือและสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่นั้น จักรวาลที่ดูเงียบๆเนี่ย จริง ๆกำลังกระซิบเรื่องราวจากอดีตผ่านแสงที่เดินทางมาหาเราตลอดเวลา
ครับ พอเราตระหนักจริง ๆ จัง ๆ ว่าทุกอย่างที่เราเห็นในเอกภพอันกว้างใหญ่นี้ คือภาพอดีตที่แสงเพิ่งพามาส่งถึง มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า แล้วความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าปัจจุบันขณะของเราจริง ๆ เนี่ย ในสเกลของเอกภพทั้งหมด มันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนกัน